อันมันก็จั่งซี้
ค่อยถูก
ถุงเท่าใด
ร้อยสิบห้า
เออ
สามชั้นร้อยสิบห้า อันหมูธรรมดาเก้าแปดสิบเก้า
อืมเอามัก
อืม เขาหมักให้แล้ว
อืม
มันก็ซื้อผักซื้อนี่
ถูกอยู่ถูกอยู่
ถ้าไปซื้อเนื้อหมูมันก็สองร้อย
ซื้อซื้อ
สองร้อย
ห้าสิบ
ซื้อร้านใดก่อนร้านนี้ติ
ร้านหลังตลาดที่เราไป
โอ้ร้านนั้นร้านเก่าเขาอยู่หลังตลาดเทศบาลแหม
อืม
มันสิมีร้านหนึ่งอยู่หั้นเอาบ่ไปลองเบิ่งร้านใหม่แหน่ร้านตรงอยู่เลาะอั่นซีเกตแหม
ไปแล้วมันหมูบ่งาม
ข้าวหอม
มัน
ติ
หลายบ่ของหลายบ่บ่ค่อยหลายแม่นบ่เอาไป
ก็เทไว้ ก็
มา
เบิ่งเที่ยหนึ่ง
หลายแต่แฮ่งมัน
กินเนื้อย่างนำกันจ้าแซ่บแต่ไปเลยหนีเลย
มันโดนบ่สด
ออกลูกอีกแล้วพะนะหมูอยู่นา
มันขายบ่ดี
มีน้าออกลูกแล้ว
สี่ตัว
อยู่นี่ก็ออก
อยู่หม้องใด
พะนะ
อีกเดะล่ะ
มันออกอยู่หม้องใด
อ๋ออันนั้นที่อ๋อว่าอั่นอยู่หม้อง
อยู่หม้องอันข้างนอกแหม
ยิ่งว่าแล้วยิ่งเห็นท้องมันแวบ
มันอั่นหม้องที่แม่ลอดออกไปนั่นแหมหม้องอันต้นแคนั่นแหมมันสิลอดรั้วออกไป
อยู่ทางอันนั้น โอ้พู้นน่ะ
อืม
มันสิอยู่หลุม
อันนี้ก็มีลูกนี่เบิ่งทรง
เป็น อันแม่นนั่นเห็นบ่น่ะ
เออมันสิมีหลุมอยู่หั้น
อ๋อหม้องอะจอนั่นลวดไว้ข้าม
เออหม้อง
เออ
ไป
จ๋อตั้งแต่อั่นตำ
เออหลุมนั่นล่ะย่าง
ตั้งแต่มาลำ
หมอลำ
ออกไปอีกหน่อยเดียวนั่น
หั้นน่ะเออจ๋อหลุมนั่นน่ะ
ว่าแล้วมันออกลูกท้องมันแวบ
แม่เอ้ยเตาสุกี้บ่ได้เปิด
เสียงฮ้อง
อือ
ออกหลายโต
เออ
เฉพาะมันบ่ฮ้อน
บ่ล่ะ
สี่ตัวแล้วตัวจ่อยๆ
เปิดให้มันร้อนนำกันอันนี้ก็สิร้อน
มันก็จ่อยว่าได้กินนมทั้งแม่มันก็จ่อย
ทันได้กินนมบ่เสียงฮ้องอยู่ย่างไปเอาบักหุ่งไปเก็บดอกแคตอนเลยว่าหมาออกลูก
จักโต
แซ่บแซ่บจ้
ได้เบิ่งบ่
สี่ตัว
าเปือดเปือนเบ้อเป็นตาแซ่บเออเพราะว่ามันหลาย
พอดี ว่ามันตายหลายแล้ว
อีนั่นอีนั่นสิบ่มีอีกว่าเบิ่งทรง
ถืกเขาเบี้ย หลายโพด
อีนั่นก็ของจะท้องไป อีกตัวหนึ่งมีหลายก็แนวกินบ่พอ
อืมหมู่อยู่นี่ออกจะไปไว้โคก
ไว้โคกจั่งใดอยู่นาก็น้อยโตแล้ว
อืมน้อยแต่อยู่นามันก็หลาย
สี่ตัวก็เหลือเฟือแล้ว
อืมเลี้ยง
บ่เหลือ
เลี้ยง